ติดขัดอะไรให้ทำเลยนะคะ วันพระนะคะ และเป็นวันขอขมากรรม เปิดดวงทางด้านของการเงินนะคะ จุดธูปสิบหก ดอกนะคะ ทุกคนบอกฟ้าดินค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ธูปสิบหก ดอก เทียนขาวหนึ่งคู่ เหรียญบาทหนึ่งเหรียญค่ะ เพื่อฝังลงดิน ดอกไม้หนึ่งคู่นะคะ ดาวเรืองแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวดค่ะ วิธีการทำนะคะ ให้เราจุดธูปสิบหก ดอกกลางแจ้งนะคะ ทุกคนทำได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ แนะนำจุดวันพระค่ะ ทุกคนจะดีมากๆ และวันพระนี้นะคะ ตั้งจิตตั้งใจเลยใครที่รู้สึกว่าชีวิตตัวเองติดติดขัดขัดมาตลอดลุ่มลุ่มดอนดอนนะคะ ไม่ไปไหนสักที บางทีบางครั้งอาจจะเกิดจากการที่เราเคยบนบานศาลกล่าวแล้วจำไม่ได้นะคะ เคยพูดอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอไว้แล้วลืมทำนะคะ เป็นการขอขมากรรมทุกอย่างค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนวิธีการทำการกล่าวต่างๆนะคะ เดี๋ยวแอดมินบ้านโคตรรวยนะคะ ยูกิจะขึ้นไว้ให้ทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเซฟเก็บไว้ได้นะคะ และกล่าวคาถาดังนี้ที่สำคัญค่ะทุกคน และหากว่าใครนะคะทำเองไปแล้วค่ะ อยากฝากครูบาอาจารย์ของบ้านโคตรรวยนะคะทำพิธีขอขมากรรมเจ็ดชั่วโคตรแบบนี้สักครั้งในชีวิตนะคะ และใครที่เคยทำแท้งมาตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี หรือมีส่วนรู้เห็นในการทำแท้งก็ตามค่ะ กรรมนี้หนักมากๆนะคะ ใครที่เคยทำมาอย่าลืมแก้กรรมเด็ดขาดนะคะ ทุกคนอย่าลืมขอขมากรรม และถ้าอยากฝากรายชื่อรายบุคคลเผากระดาษส่งดวงวิญญาณแบบนี้และทำบุญใหญ่มาก ใครที่อยากร่วมบุญนะคะ สามารถร่วมได้เลยตามกำลังศรัทธาและหากว่าใครที่อยากฝากรายชื่อรายบุคคลเข้าพิธีแบบนี้นะคะ เพื่อเสริมชีวิตขาขึ้น สามารถทักแอดมินบ้านโครวยได้เลยค่ะ สาธุ อย่าลืมแชร์ออกไปเป็นธรรมทานนะคะ สาธุค่ะ